ตอนที่ได้เจอกับเธอ ตอนกอดเธอตอนที่เคยบอกเธอตอนที่คิดไว้ ตอนที่นอนกอดกับเธอ ตอนบอกเธอว่าที่ฉันรักเธอมากและเธอจะทิ้งไหม เธอทำให้ทุกคนนั้นต้องชิดซ้าย กับคนอื่นเธอไม่เคยไม่แต่คิดไรว่าที่ฉันเศร้ากับทุกอย่างที่มันแย่ แต่ว่าเธอก็คอยมาแกล้งและถามว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะยิ้มไหมและใช่ เธอไม่เคยสนเลยว่าคนอย่างฉันนั้นมันจะผ่านมากี่คน เธอไม่เคยสนเลยทั้งนั้นว่าไอ้คนแบบฉันอาจจะหายไปจากเธอด้วยอีกคน เธอมีโอกาสจะได้เจอคนตั้งมาก แต่ว่าเธอก็บอกว่าไม่ได้เลือกผิดคน ฉันเพิ่งเข้าใจไอ้คำว่ารักเธอมากก็ตอนที่รู้ว่าต่อให้มีกี่สิบคนที่เข้ามาสำหรับฉัน มันก็ไม่คุ้มเท่าที่เธอมากับรัก ทำให้ฉันรู้ว่าความรักเป็นยังไงตั้งแต่ก่อนที่เธอนั้นจะหายไปจากฉัน เวลาที่ใช้ที่มันหายไปจากนั้นตอนที่เธอบอกจะไปเหมือนฉันหายไปจากรัก ฉันเคยบอกไว้จะไม่รักใครไปมากกว่าเธอ มันก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมแม้ในวันที่เธอหายไปจากฉันแม่ง ขอบคุณ ขอบคุณที่กอดในวันที่ฉันแย่ ฉันคิดอะไรเธอไม่ออกเลยจำวันที่ปากเธอเข้ามาประดับมาประทับแก้ม เธอก็มาเปลี่ยนจากทั้งโลกที่มันคับแคบ ทั้งที่รู้ว่าทุกสิ่งมันจะยับแน่ แต่ว่าเธอคือฉันเป็นคนแรกสำหรับเธอตั้งแต่ก่อนไม่ได้เจอสำหรับฉันและเธอคือรักแรกเธอต้องสวยและก็เก่งเธอยังนอบน้อม ตอนนี้คงมีอีกมากเข้ามาห้อมล้อม เรื่องราวของเราที่ตอนนี้ไปเดินปิด และฉันคงไม่มีสิทธิ์กลับไปยอกย้อน และก็มีอีกเป็นสิบที่อยากจีบเธอให้ติด และคงไม่ใช่ฉันอีกที่ได้ชอบพร้อม เธอเคยใช้น้ำตาฉันที่ติดและยังจำทุกคติที่เธอเคยบอกKAMSITไม่ต้องร้อง แต่ว่าในสุดท้ายแม่งก็พังไฟที่เคยจุดไว้ แม่งก็ดัน จบลงก็ต้องให้ตอนที่เธอบอกว่าฉันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่เธอแม่งต้องการ ฉันไม่อยากที่จะสนเลยว่าแม่ง แต่ว่าเธอก็ดันเป็นสิ่งแรกที่ฉันแม่งต้องตาม สมองฉันบอกให้ลืมในทั้งเพลงแต่ใจก็สั่งให้เขียนเพลงให้เธอทั้งเพลงนั่นแหละก็สิ่งแรกที่ฉันแม่งต้องทำว่าโทษทีที่เธอเคยพูดเอาไว้แม่งโคตรจริง ถ้าวันหนึ่งฉันรักใครแบบมากๆจะไม่มองสิ่งที่พลาดสำหรับฉันวันนี้แม่งโคตรดี เธอบอกฉันเป็นจุดแรกแม่งโคตรฟิน แต่สุดท้ายมันกลับแย่ฉันแม่งขอโทษที อย่างที่เคยบอกว่าฉันรักเธอแบบที่สุดในโลกแต่ฉันก็ดันโง่แบบโง่จริง เลยว่าแม่งจากเรื่องที่ดีแต่สุดท้ายกลับแย่ และฉันก็รู้เพลงที่ฉันเป็นคนเขียนและถ้าเธอไปเสมียคงจะตีกลับแน่ ฉันบอกกับเธอว่าโอเคนะฉันไหว ทั้งที่เรื่องจริงอย่างแย่ ตอนที่เธอบอกว่าจะไปฉันก็บอกไม่เป็นไรทั้งที่น้ำตาฉันไหลแล้วก็รินออกมาผ่านแก้ม มีคนถามมันถึงเธอฉันก็ตอบปัดไปเข้าไปส่องเธออีกครั้งวันเธอออกห่างไป เห็นเธอออกไปเจอใครข้างนอกไปเจอคนที่เธอชอบและฉันก็รู้ว่าเธอได้กอดกับใคร เรื่องราวพยายามขุดไว้แต่ว่าในสุดท้าย มันก็กลายเป็นหอกปักใจและฉันไปมันมาแล้วนะหลายที่รวมถึงสถานที่ที่เธอเคยบอกอยากไปฉันไม่จำวันเลิกแต่ฉันจำวันคบวันเกิดเธอจำได้ที่เธอตามมาพบ และฉันไม่ได้พูดเกินพูดเลยรูปเธอ ฉันแม่งไม่เคยที่จะต้องการลบ เรื่องราวทุกๆอย่างที่เธอสร้างฉันยังจำมาเป็นภาพ และฉันก็นำมาทบ ขอบคุณเธอมากที่เธอเคยกอดในวันที่ฉันแย่และเธอก็ยังเป็นคนแรกที่ทำให้คนอย่างฉันแม่อยากจะมีอนาคตเลย ขอบคุณทุกๆอย่างที่ได้พบเธอ ถึงแม้ตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว แต่เธอก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ฉันได้พบเจอ รู้สึกดีแบบที่สุดที่ได้คบกัน และยังจำวันแรกที่ได้ซบเธอ และฉันแม่งไม่เคยคิดที่จะลบมัน และยังขอบคุณทุกสิ่งที่ได้พบเธอ นะ